สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำต้มยำปลานิลต้มยำปลานิลน้ำใสนะคะ สูตรอร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบเลยนะคะ ก็จะมีอันนี้ก่อนนะคะ มีรสดีค่ะ มีส้มมะขามเปียก มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ หอมแดงกระเทียม แกะเปลือกและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มะเขือเทศค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็จะเป็นปลานิลค่ะ ปลานิลเนี่ยแคเลซื้อมาที่ตลาดนัดเมื่อวานนะคะ แล้วแช่ฟิตไว้เนาะ ให้เขาหั่นเป็นชิ้นให้ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เคล็ดลับเลยนะคะ การล้างปลานิลไม่ให้คาวเนาะ ไม่ให้เขาคาวนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ แคเลจะใส่แป้งมันนะคะ ใส่ลงไปในปลานิลเลยค่ะ เมื่อใส่แป้งมันแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาด ใช้มือถูให้เกลี้ยงเลยนะคะ ไอ้ตรงดำๆตรงใต้ท้องเขาเนาะ รับรองค่ะว่าถ้าล้างวิธีนี้เนี่ยไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแคเลจะนำไปล้างน้ำก่อนนะ นี่ค่ะ แคเลล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใช้มือถูถูใต้ท้องเขาออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้เขียวๆไม่ออกเนาะ นี่ค่ะให้ดูอันนี้ นี่ค่ะถูให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งถ้าดำๆไม่เกลี้ยงเนี่ย ตรงส่วนดำๆเนี่ยก็มีส่วนทำให้ปลาของเราเหม็นคาวเนาะ เมื่อเราเอาไปทำอาหารนะคะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะไปคั่วพริกกันก่อนเลย พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็หัวหอมกับกระเทียมค่ะที่เราแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาคั่วพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะ คั่วไปเรื่อยๆจนเขาสุกและเริ่มส่งกลิ่นหอมเลยนะ เมื่อพริก ค่ะเมื่อเราคั่วพริกหอมแล้วก็กระเทียมสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ครกตำได้เลย ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ใส่สมุนไพรของเราไปก่อนนะคะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่ส้มมะขามเปียกลงไปใส่ไปทั้งก้อนเลยนะไม่ใช่ว่าเราจะใส่ไว้ทั้งก้อนแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเนี่ยเดือดแล้วก็จนกลิ่นสมุนไพรของเราเนี่ยออกหอมมาก่อนนะคะเราถึงจะใส่ปลาเนาะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เมื่อน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะมาตักส้มมะขามออกก่อนเลยค่ะ ส้มมะขามนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำแล้วก็ คั้นเอาแต่น้ำเนาะเดี๋ยว ตอนที่เรามาปรุงนะคะถ้าไม่เปรี้ยวก็สามารถใส่เพิ่มได้หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ปลานิลลงไปค่ะ ปลานิลต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดแบบนี้เลยนะจะทำให้เขาไม่คาวและเมื่อเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคนค่ะ ปลานิลนี้ได้เยอะนะคะโลนึงถือซื้อทั้งตัวนะโลนึงค่ะแต่ว่าเวลาพ่อค้าขอดเกล็ดมาให้แล้วก็น่าจะ เหลือสักประมาณครึ่งโลได้มั้งคะ นี่ค่ะใส่ไปแล้วก็อย่าเพิ่งคนนะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ปล่อยให้น้ำเข้าเดือดอีกรอบนึงนะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะก็นำทัพพีค่ะมาช้อนฟองอากาศออกให้หมดเลยนะคะฟองอากาศเนี่ยจำเป็นต้องช้อนออกนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยจะทำให้น้ำต้มยำของเราเนี่ยขุ่นนะคะแล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวของปลานิลได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราตักฟองอากาศออกหมดแล้วถัดไปแค่เลจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะมะเขือเทศแค่เลต้องการให้มันเละเนาะแค่เลจะใส่ไปต้มตอนนี้เลยค่ะ ปรุงรสกันเลยนะคะใส่รสดีลงไป หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายเนี่ยถ้าใครไม่ทานหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะ แค่เลยจะใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ นิดนึงเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำปลา เดี๋ยวแค่เลยจะชิมรสชาติของแค่เลยก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ออกเค็มๆนิดนึงอร่อย เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็รอให้เขาเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะ ค่ะเมื่อเขาเดือดอีกรอบนะคะ นี่ค่ะถ้าหากว่าเราชิมรสชาติได้ตามชอบแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะหรือถ้าใครชิมรสชาติแล้วยังเปรี้ยวน้อยไปก็สามารถใช้ส้มมะขามที่เรา ต้มไว้เมื่อสักครู่เนี่ยละลายน้ำแล้วก็เอาน้ำเขาใส่ลงไปได้นะคะแค่เราจะไม่ใช้มะนาวเนาะ นี่ค่ะพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วและตำไว้แล้วนะ ใครจะใช้เป็นพริกแห้งแทนพริกสดพริกแดงจินดาก็ได้นะคะ ปิดไฟแล้วเราจะโรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะ ใส่เพิ่มความหอมแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลานิลนะคะต้มยำปลานิลน้ำใสน่าทานไหมคะ นี่ค่ะต้มยำปลานิลของแคเลเสร็จแล้วนะคะนี่น่าทานไหมคะ ค่ะแต่ละคนก็มีสูตรไม่เหมือนกันนะคะต้มยำแต่ให้ลองสูตรนี้นะอร่อยค่ะเราจะไม่ใช้มะนาวเนาะเราจะใช้ส้มมะขามเปียกแทนมะนาวค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะเดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ